สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่วันนี้เจ๊ก็มาอยู่ที่สวนผักไทยทั้งวันนะคะ มาลุ้นช่วยค่ะทุกคนเพราะว่างานไทยก็จะมาแล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะลุ้นว่าเราจะมีผักไปขายได้เยอะมากน้อยขนาดไหน เพราะว่า ผักที่สวนเนี่ยมันเป็นผักออร์แกนิกจริงๆ แล้วก็ หวานผักนี่การันตีได้เลยว่าเรากินแล้วมันหวานมากนะทุกคน ผักสวนผักไทยอันนี้คือกวางตุ้งนะคะ อันนี้นะ เราก็ ทางสวนก็ได้ปลูกเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมีคะน้าค่ะ ปลูก แบบเขาเรียกอะไรอะปลูกเป็นรุ่นนะคะทุกคน นี่ค่ะอันนี้ก็กวางตุ้งเนาะอันนี้คะน้าแล้วก็คะน้า จะเร่งปลูกให้แบบ ให้ลูกค้า ได้ชิมกัน เยอะที่สุดนะคะ ทุกคนเนาะ จะว่าให้ชิมได้ทุกคนก็ไม่กล้ารับปากนะคะ แต่ว่าให้ได้เยอะที่สุด อันนี้คือกวางตุ้งค่ะ แต่กวางตุ้งอ่ะ ทางสวนได้ปลูก เพิ่มอีกแล้วนะคะ ที่อีกโรงหนึ่งนะคะ เดี๋ยว วันหลังค่อยพาไปดูเนาะอันนั้นก็เพิ่งเป็นเมล็ดนิดๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือทยอยขายด้วยนะคะ วิ่งตัดกันชุลมุนเลยค่ะ วันนี้ทั้งวันนะคะ นี่ตัด เพิ่งตัดไปใหม่ ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาถอนออกนะคะ ทุกคน หรือถอนออกแล้วก็ปลูกใหม่อีกนะคะ ทุกคนเนี่ย ต้องมาปลูกใหม่นะคะ อันนี้ไม่ใช่เอามาโรยนะ อันนี้คือเป็นการที่แบบ ไปเพาะแล้วเอามา เขาเรียกอะไรเอามาปลูกชำแบบนี้ค่ะ เป็นแถวๆเนาะเขาจะได้ผลผลิตดีแล้วก็ ต้นก็จะใหญ่นะคะ กวางตุ้งค่ะ อันนี้ก็คือ เขายังไม่ได้เป็นกอใหญ่เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูกอใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็น คะน้าที่เป็นแบบ รุ่นที่เตรียมเอาไปขายงานไทยนะคะ คาดว่าน่าจะทันค่ะ <laughs> คาดว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กอนะคะ กอย้ายใหญ่ นี่ค่ะ เราต้องการแบบว่ากอแบบใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งไทยนะคะ ผักบุ้งจีนอยู่ด้านนู้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น คะน้าฮ่องเต้นะคะ แล้วก็จะมีโซนใบบัวบกนะคะ ทางนู้นก็จะพากันเก็บผักบุ้งแล้วชั่งกิโลมัด ขายเลยนะคะ ตรงนั้นก็จะมีกิโลตาม โอ้ สมบุกสมบันค่ะทุกคน หาได้หมดนะคะ จะพยายามแบบให้เร็วที่สุดปีนี้ถือว่าได้ผลผลิตช้ามากๆนะคะ เนื่องจากบรรยากาศไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นใหม่นะคะคะน้ารุ่นใหม่ นี่ค่ะ ก็จะ ต้อง รดฮอร์โมนทุกคน <laughs> ฮอร์โมนจากออร์แกนิกทำเองผลิตเองนะจ๊ะ <laughs> เสริมเองนะจ๊ะ นี่ ผักกระแยงค่ะ นี่ก็จะเป็นคะน้าผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างค่ะทุกคน ถัดมาจากโรงนี้นะคะทุกคน ก็เป็น signature ของเราเลยนะคะ ใครมาต้องไม่พลาดนะคะ คือโหระพานั่นเองเนาะนี่ค่ะ โหระพาของเราเริ่มโตแล้วนะคะ จากทางสวนเจ๊ก็ติดเป็นของเรานะคะทุกคนใบยี่หร่านะคะ แล้วก็กระเพรานะคะ เจ๊ก็จะอยู่ประมาณโซนนี้ยังไม่ได้ให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ ให้ดูแบบประมาณนี้นะคะ กระเพราต้นแดงนะคะ แล้วก็โหระไม่ใช่แมงลักค่ะแหมหลงพันแล้วค่ะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะหอมมากๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเก็บกินได้เลยไม่ต้องล้างเลยก็ได้เนี่ย แต่ถ้ามันไม่ติดดินเนาะเนี่ยมันไม่น่าจะติดดินเยอะหอมมากกินเลยหอมและเผ็ดอร่อยนะคะโหระพากะเพราเนี่ยเริ่มตัดขายแล้วนะคะ ทุกคนนู่นไปนู่นเลยนะคะทันงานไทยแน่นอนค่ะ สิ้นเดือนนี้เนาะแต่ว่าจะมากน้อยขนาดไหนอยู่ที่การแตกแขนงของเขาเนาะ <laughs> ก็มาช่วยลุ้นกันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนที่เขากำลังปลูกอะไรกันอยู่ เราไปกันอย่างนี้เลยทุกคน ก็มีแบบทั้งคราดทั้งอะไร <laughs> เตรียมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปแซวคนปลูกอันนี้ก่อนเขาทำอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน งานอดิเรกค่ะทุกคนนี่ มีขนงมีคะน้านะคะ ลูกคะน้าค่ะต้องลงอีกเนาะตรงนี้จะลงอันนี้คืออะไรเนาะนี่โหระพา อันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวนะนึกก่อนจันลวงเนี่ยจันลวงอ่ะทุกคนฮะผักปังใช่ทุกคนผักปังนี่ผักปังสวยมากนี่ ผักปังเป็นแถวไปปูนปูนเลยจ้ะคือบ้านเจ๊เขาเรียกผักจันลวงเด้ <laughs> อันนี้ก็ตำลึงทุกคนนี่ตำลึงอวบมากทุกคนเนี่ยตำลึงตำลึงตำลึงนะคะนั่นเลื้อยไปเลยค่ะ ยาวไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้ อันนี้ต้องเป็นคะน้าสิคะคะน้าขายดีมากนะคะ ทุกคนขายดีทุกอย่าง แต่คะน้าแบบว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะว่าปลูกยากก็ไม่ใช่นะคะ ทุกคนแต่ว่ามันโตช้าเนาะใช่ไหมโตช้ากว่ากวางตุ้งอะค่ะทุกคน อันนี้ปลูกอะไรคะคุณ อันนี้มันแก้วทุกคน เจ๊รู้แหละนี่ค่ะ มันแก้ว มันแก้วนะคะ คือมีทุกอย่าง เอาจริงๆ มีทุกอย่าง แล้วก็ไปดูที่เขาขุดเป็นหลุมค่ะ คันทุนแรงนะคะทุกคน นี่ มันไม่ใช่เสียมบ้านเรานะทุกคน เพื่อเหยียบแล้วมันก็จะงับปุ๊บอย่างเงี้ยดึงดินขึ้นมาเนาะ เนี่ย จะเป็นรูๆแบบนี้เนาะ จึ๊บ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 อย่างเงี้ย ดูขนาดเสร็จแล้วเขาก็จะเปิดน้ำ เป็นน้ำหยดใส่อย่างเงี้ยเนาะ ขยันมากคนนี้ไม่ถึงเที่ยงคืนไม่กลับบ้านค่ะทุกคน คนนี้นะ งานอดิเรกเขาบอก อยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ ถามว่ามีลูกมีสามีอะไรไม่มีค่ะ มีหมดเลยเขาก็จะถามว่าอยู่ไหนกันนี่คือพันธุ์มันแก้วนะจ๊ะ ก่อนจะเอามาปลูกก็ต้องไป ล้างเพี้ยเนาะใช่ไหมตัวเอง ต้องเอาเพี้ยออกก่อนนะคะ ต้องดูก่อนว่ามีเพี้ยมีอะไรติดมาไหม ถ้าติดหนึ่งแล้วเสร็จเลยทุกคน ไม่ได้เลยนะคะ ต้องล้างเพี้ยออกก่อน ต้องจุ่มเอาออกให้หมดนะจ๊ะ ไปดูโซน อันนี้ <laughs> ข้าวโพดอะขนาดข้าวโพดยังไม่ได้ลงเลย เอาคิดดู คือวิ่งกันจนอะทุกคน ไปดูต่อกันค่ะ เข้ามาโรงนี้กันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือผักชีนะคะ เก็บเอาไว้เป็นพันเนาะ อันนั้นก็คือมันแก้วได้ลงไปตั้งแต่ตอนที่ทดสอบอากาศนะคะ ตอนนี้ก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ แล้วก็มะระนะคะที่เราลุ้นสุดขีดสุดใจนะคะ ตอนนี้เริ่มเลื้อยเริ่มแตกเริ่ม ยอดเริ่มออกมาแล้วค่ะ เราก็ลุ้นสุดๆนะคะทุกคน ว่าเราจะ <laughs> เราจะลุ้นเขาไปแบบ คือเขาจะขึ้นได้ขนาดไหน เราจะได้ยอดมะระไปขายกับงานไทยไหมคะ ที่ยตบอยนะคะ วันที่ 30 วันที่ 1 วันที่ 2 สิ้นเดือนนี้นะคะ เริ่มสิ้นเดือนนี้นะคะ ดูทุกคน พันค่ะ โอ้โห ยอดนี่อวบมากทุกคน คือเราลุ้นมากให้คนเลื้อยแบบ เอาให้สุดแรงฤทธิ์เลยนะคะ ลูกๆขา <laughs> ลุ้นกันสุดแรงทุกคน ดู อุ้ย ปรากฏว่าเขาเลื้อยแล้วค่ะทุกคนแบบ ลุ้นกันสุดๆอ่ะ โอ้ยนะ แตงค่ะ ทุกคนแตง อ่ะ ไปเลยค่ะ เอาเลื้อยกันเลยนะคะ ลูกค้า เอาให้สุดสวิงเลยนะจ๊ะ เฮ้ย ทุกคนดู ทุกคนเมื่อกี้เราพลาดไป เจ๊พลาดไป ดู ดูไม่ไหวแล้ว รอไม่ไหวแล้วออกดอกก่อนดีกว่าทุกคน <laughs> ดู เดี๋ยวหาซิว่ามันมีลูกไหม เริ่มมีลูกหรือยัง ยังไม่เห็นนะคะ อุ้ยออกดอกแล้วทุกคนเชื่อไหม <laughs> นี่ต้นเท่านี้ออกดอกแล้วนะ โอ้ยตายตาย ไปไปไปดูถั่วของเราอีกค่ะ โซนถั่วค่ะ โซนถั่วนะจ๊ะโอ้ถั่วงามทุกคนถั่ว ที่ลุ้นกันมาเนิ่นนานทุกคนเริ่มงามแล้ว ดีใจจังเลยนู่นถั่วนะรอบนี้ได้อลังการมาก1 2 3 4นะคะ ถั่วเนี่ยเป็นพันธุ์ที่แบบ คือฝักเขายาวมากนะถั่วฝักยาวยาวจริงๆนะคะ เจอแบบยาวเป็นเมตรก็เป็นเมตรได้เลยนะคะเมตร2 เมตรเลยแหละ ยาวก็ยาวนะคะแล้วก็จะเก็บเป็นพันนะคะต่อไปเนาะนี่ เลื้อยแล้วค่ะตอนนี้ใครที่ว่าติดตามเพจเจ้หรือ ติดตามใน YouTube อะไรเงี้ยหรือว่า บ้านสีฟ้านะคะทุกคนที่เขาเรียกกันว่าบ้านสีฟ้าเนาะก็จะเห็นตอนที่บุกเบิกโรงนี้นะคะแล้วก็ ไล่ตะข่ายให้แบบ เขาเลื้อยอ่ะทุกคนเวลา เราตั้งตะข่ายแบบเนี้ย เวลามันหมดหน้าแล้วอ่ะเขาก็แค่ตัดแล้วก็รวบทิ้งเลยอ่ะทุกคนเนาะมันจะง่ายไป ง่ายได้อีกเนาะไป อันนี้ก็เรามาลุ้นกันต่อนะคะทุกคนว่า เขาจะออกดอกตอนไหนเนาะเราก็มาลุ้นช่วยกันแหละค่ะทุกคนเนาะสู้ๆสู้ๆนะเพื่อผักอันสวยงามของ ทางสวนผักไทยในสวีเดนนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนด้านนี้นะคะเป็นฟักทองค่ะ ฟักทองฟักทองนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือปู กันหญ้าเลยค่ะทุกคนเนี่ยคือปูทับหญ้าไปเลยเนาะแล้วก็จะมีแต่ฟักทอง ที่เลื้อยเข้ามานะคะส่วน โรงนี้ น่าจะ ไม่ทันแล้วค่ะปีนี้เนาะแต่ปีหน้าได้เห็นผลงานแน่นอนนะคะตรงนี้เนาะ เราจะไปดูกัน มีต้นกระเจี๊ยบด้วยนะคะทุกคน ต้นกระเจี๊ยบค่ะทุกคน มีต้นกระเจี๊ยบ ยอดฟักทองนะเราก็มาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าจะ ทันงานไทยไหมยอดฟักทองนี่โอ้โหแบบ คนถามหาเยอะมากนะคะยอดฟักทองยอดมะระอะไรคือถามหาทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะวันนี้ก็ น้องๆก็ได้เข้ามาช่วยกันเนาะ เขาเรียกอะไรอะมาเล็มเอาใบออกอะค่ะใบใหญ่ๆเนาะที่แบบ เขา จะมาแย่งสารอาหารของ ดอกและผลผลิตอะนะ ก็คือตอนนี้ก็มาไล่เอาใบออกเนาะแล้วก็ จะ กำลังเปิดรดน้ำอยู่นะคะตอนนี้ที่เจ๊เห็นเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ น้ำก็กำลังค่อยๆออกเป็นน้ำหยดก็จะเปิด ไว้อย่างนี้ไป ก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะทุกคนตอนนี้ก็จะมี ดอกมะเขือนะคะเริ่มออกแล้วทุกคนเนาะก็ต้องมาไล่ตัดใบก่อน ไล่ตัดใบเนาะยังไม่ออกดอกทุกต้นนะคะแต่ว่า เขาเริ่มออกแล้วค่ะ ก็ต้องวิ่งไล่งานมันก็จะเยอะขึ้นนะทุกคนเริ่มไล่เท่าที่สำรวจดูก็คือ ดอกเริ่มออกเยอะแล้วตรงนี้ก็จะมี พันธุ์ มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือ ยาวนั่นเองนะคะทุกคนเนาะก็ สู้ๆ <laughs> แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ทางสวนด้วยนะคะทุกคนเนาะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาช่วยอุดหนุนนะคะแล้วก็มา ดูผลงานนะคะทางสวนเนาะเขาก็มีกำลังใจที่จะ ทำต่อนะคะสู้ต่อทำต่อได้นะคะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูอีกว่าเขามีอะไรให้เราดูอีกนะคะวันนี้ก็ได้ไล่มาตัดเขาเรียกอะไรตัดหญ้าค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือ ผลงานของ หน่อไม้ฝรั่งก็ยังมีให้เก็บอยู่นะคะยังมีแบบ หน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะให้เรา ตัด แล้วก็ขายได้เรื่อยๆนะคะอันนี้กว่าจะได้ผลผลิตขนาดนี้ก็ประมาณ3ปีนะคะ2ปีมันก็จะได้เวลาเราปลูกเองอะ่ะปีที่2ก็ตัดได้แล้วค่ะปีแรกก็ตัดได้แต่ว่า มันจะไม่ได้กอใหญ่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ ต้องอดใจไว้1ปีนะคะแล้วปีที่2ก็เริ่มตัด ได้แต่ก็ตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะคะเก็บกอเอาไว้บ้างนะคะอย่างนี้เนาะ เลือกตัดแล้วก็เซฟกอไว้บ้างเนาะกว่ากอจะใหญ่ขนาดนี้นะคะทุกคน3ปีนะคะกว่าจะได้ผลผลิตเนาะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็น หน่อไม้ฝรั่ง สีม่วงเนาะก็อันนี้ก็จะเริ่มเห็นชัดเจนแล้วจ้านี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาไว้ขายค่ะ ในใจเจ๊คิดแล้วแหละเอ๊จะหักชิมไหม <laughs> ในใจนะคะทุกคนจริงๆอ่ะ จริงๆหักแล้วเอาไปมัดขายเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าทางสวนจะไม่หักนะคะทางสวนเลือกที่จะแบบว่ามีออเดอร์แล้วก็จะมาตัดสดให้เลยค่ะทางสวนจะทำแบบนี้นะคะ ตัดสดวิ่งตัดสดนะก็ชุลมุนน่าดูเนาะ ถ้าเราไปซื้อทางช็อปเขาก็จะมี ให้เราแบบสำเร็จรูปแล้วแต่ที่นี่เลือกตัดสดแล้วก็ ให้ลูกค้าเอาไปกินแบบสดๆเลยนะคะที่นี่เนาะ ดีมากๆเลย คือเราก็วิ่งหัวฟูกันนั่นแหละวิ่งตัดเพื่อความฟินนะคะเพื่อความฟินของลูกค้าที่ได้แบบ ชิม ได้กินนะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าแบบ จะขยายเพิ่มอีกนะคะอันนี้เพราะว่าไม่พอลูกค้านะคะเพราะว่าตลาดเริ่มโตนะคะตลาดเริ่มเยอะขึ้น เริ่มโตขึ้นนะคะ ก็ ใครที่อยากจะ ทำปลูกผักขายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบวิ่งงานนะคะทุกคนวิ่งงานแล้วก็โฆษณา สวนตัวเองเนาะงานวัด งานไทยงานอะไรต่างๆเงี้ยค่ะเราก็วิ่งไปเนาะงานสวีเดนเราก็จะเอา กลุ่ม แบร์นะคะกลุ่มเนี้ยกลุ่มเขาเรียกอะไรเนี่ยอันนี้ห้าร้อนทุกคน นี่นะคะนี่เขาเริ่มออกแบบ จะออกดอกแล้วทุกคนเนี่ย เด็กๆฟินมากนะทุกคนเนี่ย เจ๊ก็ทำคลิปแบบยาวๆให้ชมนะคะทุกคนว่า <laughs> ที่สวนมีอะไรบ้างนะคะ สวยค่ะทุกคนอันนี้ก็คือฮาลอนเขาแบบคือปลูกตัวนี้มันก็ออกตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ปลูกนะคะทุกคนแต่ว่าเหมือนรากเขาชัยไปเรื่อยๆอะค่ะมันออกนะคะ แต่ว่า เวลาหน้าหนาวก็ต้องแบบตัดกิ่งตัดแต่งนะคะแต่งกิ่งอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ต้องมัดเชือกไว้แบบนี้ไม่งั้นต้นเขาจะล้มนะคะ ก็ ต้องนับถือความขยันของทางสวนเนาะ เจ๊ก็ว่างๆเจ๊ก็จะมาชุมนุมกับเขานี่แหละ <laughs> มีความสุข ไปด้วยเนาะเดินชมไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งอยู่ไหนเนาะแปลงใหญ่ๆนะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ตอนนี้กำลังทำน้ำหยดนะคะเพิ่มนะคะ ค่อยๆทำไปค่อยๆอะไรเงี้ยทางสวนก็ ยังทำอะไรยังไม่เรียบร้อยดีนะคะก็ต้อง ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยเนาะ ใครที่มีเด็กน้อยก็ ดูแล ลูกๆตัวเองนิดนึงเนาะเผื่อลูกตกหลุมตกบ่ออะไรเงี้ยดูด้วยนะคะทุกคนเนาะ เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานท่านเนาะ อันนี้ก็เอาฮาลอนมาขยายตรงนี้เนาะได้อีก นะคะเพราะว่า ทางร้านเขาสั่งให้เก็บแล้วก็ไปส่งแล้วบลูเบอรี่นะคะอยู่อีกโซนหนึ่งอยู่ฟากนู้นเลยนะคะอยู่ฟากนู้น นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ผักที่อยู่ในกระจกนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ส่วนที่ กวางตุ้งนะคะแล้วก็มีพริกค่ะพริกนะคะกำลังโตแล้ว แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ Citrongräs <laughs> อ๋อ citrongräs อะไรนะ ตะไคร้ใช่ตะไคร้ค่ะเริ่มแตกแขนงแล้วนะคะทุกคนเริ่มโตเนาะ อันนั้นพื้นที่ยังเหลืออยู่นะคะก็จะไปแซมปลูกผักให้ได้เยอะที่สุดนะคะแล้วก็ พริก กะเหรี่ยงทุกคนดู ออกช่อนะคะส่วนที่เป็นพันธุ์ก็ขายออกไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะ ผักขะแยงนะคะ ใครที่แบบอยากซื้อแบบผักขะแยงไปเจ๊ชอบซื้อแบบนี้ไปค่ะ แล้วก็ไปห้อยนะสวยงามนะคะ แล้วก็พริกเอาไปห้อยได้เนี่ยค่ะ ซื้อได้นะคะ ทุกคนแบบนี้เนาะ น้องก็ขายทางสวนขายนะคะ แล้วก็ พริกก็ค่อนข้างเยอะเราก็ลุ้นค่ะลุ้นช่วยกัน <laughs> แล้วก็ปลูกอะไรปลูกเผือกปลูกมันปลูกอะไรนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยขะแยงเนาะใครอยากจะได้พันธุ์ไปแล้วก็มี มะกรูดนะคะกำลังขยายพันธุ์เลยค่ะ แล้วก็มี ใบยี่หร่านะคะ กะเพราใบเตยใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ อะไรนะเนี่ย แมงลักค่ะ เป็นพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์นะคะ ใครจะมาซื้อก็ซื้อได้นะคะ ทุกคนเนาะก็จะขยายพันธุ์ให้ได้เรื่อยๆนะคะ ให้ได้เยอะที่สุดเนาะอันนี้ก็ เป็นตะไคร้ใครอยากเอาไปปลูกนะคะ ไปดูแลก็ ซื้อไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่คอย support กันเรื่อยมานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ